ทีนี้ก่อนที่จะไปลงเนื้อหาอื่นๆที่มันจะเป็นตัวชี้เฉพาะนะคะเรามาดูก่อนนะคะอาจารย์ขอใช้คำนี้เลยเราเจ๊งแต่ถ้าไม่รู้เราอาจเจ๊งนะ ในการทำธุรกิจ เราจะเคยได้ยินคำว่าเจ๊งไม่เจ๊งก็เจ๊านะคะทำไม่เจ๊าก็จะเจริญไปเลยนะคะ ไอ้คำว่าเจริญเนี่ยเราอยากได้แต่เจ๊ากับเจ๊งเนี่ยเมื่อเราลงทุนไปแล้วเนี่ยเราก็อยากได้ผลลัพธ์หรือผลตอบแทนที่มันกลับคืนมาที่มันคุ้มค่ากับธุรกิจของเราหรือคุ้มค่ากับระยะเวลาที่เราลงทุนไปถูกไหมคะทีนี้มาดูข้อที่หนึ่งก่อนประเด็นที่หนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าธุรกิจนี้ มีปัจจัยในการทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างไร หรือมีความสำเร็จอะไรบ้างอันเนี้ยถ้าเราไม่รู้อันตราย อันตรายยังไงในเชิงธุรกิจ ก็เราไม่รู้เราจะทำอะไรแต่เราอยากทำแล้วเราอยากลงมือทำทันทีนะเราแบบทรทอ่ะทำทันที โดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าเอ้ย แล้วทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จบ้างหรือไม่นะแล้วก็ธุรกิจที่เรากำลังทำเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่มันจะก่อให้เกิดความสำเร็จหรือปัจจัยอะไรบ้างที่มันจะก่อให้เกิดความเสี่ยงนะคะ ประเด็นที่สอง ไม่รู้ว่าคู่แข่งเราคือใคร นิสิตนึกถึงเนี่ยค่ะเวลาที่เราวิ่งแข่งนะคะ วิ่งมาราธอนก็อีกสไตล์หนึ่งถูกไหมคะ หรือว่าวิ่งผลัดนะผลัดสี่สี่คูณร้อยนะคะ เราคิดว่าเรามองเห็นสภาพของคนที่มาวิ่งในเลนในลู่ถูกไหมคะ แต่ในเชิงธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องมองเหมือนกันว่าไอ้เลนทางหรือเลนของลู่ที่มันมีการวิ่งแข่งขันในธุรกิจที่เป็นแบบระนาบเดียวกันหรือเป็นแบบเดียวกันเนี่ยเขามีหน้าตาเป็นแบบไหนหรือเขาคือใครเราสามารถ point ได้ไหมว่าเขาคือใคร ยิ่งถ้าเรารู้ว่าเขาคือใครไม่ว่าจะแข่งในเรื่องอะไรในความเป็นลักษณะธุรกิจเดียวกันหรือคล้ายคลึงกันกับเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะวิเคราะห์เขาออกไหม เราต้องวิเคราะห์เขาให้ออกก่อนเราจะใช้อะไรล่ะวิเคราะห์นะคะประเด็นที่สามไม่รู้ว่าสินค้าทำไมถึงขายไม่ดี รู้แต่ว่าฉันอยากผลิตอยากผลิตฉันรู้จักโรงงาน ดีๆนะมีประสิทธิภาพได้รับมาตรฐานนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย แล้วฉันก็อยากที่ให้เขาผลิตมาพอผลิตมาอ้าวทำไมขายไม่ได้ ไอ้ตอนที่เราฟังปุ๊บมันต้องแบบ ผลิตออกมาก่อนนะสไตล์คนแบบที่ยังไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนมีกระบวนการอะไรก็จะมองว่าเอาสินค้าออกมาก่อนหรือทำออกมาก่อนแล้วไม่รู้จะขายยังไงค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายแล้วก็มานั่งคิดว่าเอ้าทำไมมันขายไม่ได้ขายไม่ดีไม่มีคนมาเลย บางคนเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ย นั่งขายแต่ไม่มีคนมานะ ประเด็นที่สี่ออกสินค้าใหม่ที่ลูกค้าไม่ต้องการ นิสิตนึกถึงนะคะ ส่วนใหญ่คนที่จะมีสินค้าใหม่ๆ เขาทำจากความพอใจของตัวเองหรือความพอใจของลูกค้า ส่วนใหญ่ฉันอยากทำอันเนี้ยสมมุตินะฉันอยากทำน้ำหอมมากเลยนะฉันชอบมากเลยมันเป็นความฝันของฉันที่อยากมีธุรกิจน้ำหอมสำหรับตัวเองแต่ตัวเองไม่ได้คิดเลยว่าแล้วท่านจะไปขายให้ใครเนี่ย มันขายเท่าไหร่ อ่ะขายเท่าไหร่ขายให้ใครลูกค้าอยู่ตรงไหนอยู่หน้าบ้านอยู่ปากซอยหรืออยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศ นะคะ ประเด็นที่ห้าสินค้ามีความแตกต่าง แตกต่างโอ้รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีใครเหมือนเรานะแต่กลับไม่สามารถแข่งขันได้ เราก็ต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะคะว่า เราทำออกมาเนี่ยไอ้ลักษณะของความแตกต่างเนี่ย มันจะช่วยได้จริงๆหรือไม่ แล้วก็ก่อนที่เราจะค้นหาความแตกต่างในเชิงของสินค้าเราได้วิเคราะห์ตัวแปรอื่นหรือเปล่านะคะหรือประเด็นอื่นไหมที่มันทำให้เราไม่สามารถไปต่อได้หรือบางคนบางธุรกิจถึงขนาดแบบทำแล้วปิดกิจการไปเลยยอมแพ้นะคะ ประเด็นที่หกไม่รู้ว่าคอนเซปต์นะหรือแนวคิดแนวทางเกี่ยวกับสินค้านั้นๆเนี่ยจะมีตลาดไหมจะมีแหล่งในการซื้อขายไหมหรือจะมีแหล่งในการไปลงไหมเอาง่ายๆนะคะสินค้าเนี่ยมันจะไปอยู่ตรง shelf ตรงไหน ของห้างสรรพสินค้าหรือในแพลตฟอร์มต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า ในคอนเซปต์ในข้อที่หกเนี่ย มันจะมีความแตกต่างจากหลายๆช่วงนะของการแข่งขันทางการตลาดมากเพราะในยุคนี้มันคือยุคของ Digitalize นะคะเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่องของลูกค้าที่มาจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีความหลากหลายมากขึ้นเพราะในตัวของ การเร่งการพัฒนาพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยมันจะมีความต่างไปดังนั้นเราต้องรู้ว่าตลาดของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ประเด็นที่เจ็ดนะคะก็คือในเรื่องของไม่รู้ว่าสินค้าของคุณเนี่ยหรือว่าของเราที่เรากำลังทำเนี่ยนะคะ มันจะมีใครดีกว่ากันดีกว่ากันหรือว่าที่เราจะแข่งขันเนี่ยมันของใครอยู่ลำดับไหนมีการจัดอันดับไหมว่าสินค้าพวกนี้กลุ่มนี้เป็นมาแบบไหนและของเราอ่ะอยู่ตรงไหนนะคะถ้าสมมติว่าเปรียบเหมือนแท่นของ การมอบรางวัลเนาะหนึ่ง สอง สามเราอยู่แท่นไหนหรือเราตกขอบไปเลยของการทำสินค้าของเราแล้วเราก็จะเป็นหนักในเรื่องของการสร้างแบรนด์ไปหนักในเรื่องของการโปรโมทสินค้าไปหนักหลายๆส่วนที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะแบบนี้เราไม่รู้ว่าในข้อที่เจ็ดเราไม่รู้ว่า เราได้วิเคราะห์อะไรไว้แล้วบ้างนะคะ ประเด็นที่แปดก็คือในเรื่องของไม่รู้ว่าลูกค้านะคะชอบแบบไหนชอบอะไรชอบสินค้าแบบไหน ในตัวสินค้านั้นก็จะมีแบ่งอีกสีอะไร ถ้าทำในเรื่องของมีกลิ่นด้วยชอบกลิ่นแบบไหนสไตล์น้ำหอมนะคะสมมุติยกตัวอย่างชอบกลิ่นแบบไหน แบบไหนคือกลิ่นของสุภาพสตรีกลิ่นไหนคือกลิ่นของสุภาพบุรุษกลิ่นไหนคือสร้างความมั่นใจกลิ่นไหนคือสร้างความเซ็กซี่สมมุตินะคะ มันจะมีแบบ detail หรือรายละเอียดลงไปอีกตั้งหลากหลากหลายนะลักษณะของการจำแนกลูกค้านะคะอันนี้ก็ต้องอาศัยการวิเคราะห์จากข้อมูลต่างๆนะคะ ตัวสุดท้ายคือเรื่องของไม่รู้ว่าจะต้องทำการตลาดกับลูกค้าอย่างไร เรามีลูกค้าหลายกลุ่มเลยนะหรือเราบอกว่าเรายังไม่รู้เลยว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นใครกลุ่มไหนนะเราก็เลยแยกไม่ออกว่าลูกค้าของเราเนี่ย เป็นแบบไหนนะเราต้องทำการตลาดเขายังไงดีเข้าถึงเขายังไงนะการทำการตลาดตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าเราจะเข้าถึงหรือลูกค้าเนี่ยจะเข้าถึงสินค้าของเราได้อย่างไร นะ ยิ่งปัจจุบันนี้พูดกันแบบชัดๆเลยคือส่วนใหญ่มองว่าแล้วลูกค้าของเราเนี่ยผ่านเข้ามาแพลตฟอร์มไหนนะหรือผ่านลักษณะของการเข้าถึงสินค้าของเราเนี่ยมายังไงนะเรามีการเก็บข้อมูลไหมนะว่าแต่ละคนที่เข้ามาแต่ละสินค้าที่ออกไปเนี่ย ลูกค้ากลุ่มไหนเป็นคนซื้อไปนะหรือว่ากลุ่มไหนเป็นผู้ใช้บริการมากที่สุดสูงสุดต่ำสุดอะไรประมาณนี้ที่จะเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ว่า เราจะเริ่มธุรกิจอย่างไร ไม่ใช่แค่ถามตัวเองนะคะว่าฉันอยากทำอะไรแต่เราต้องถามว่า ลูกค้าของเราอยู่ตรงไหนนะสินค้าของเราที่จะออกไปเนี่ยมันจะได้ไปถูกนะไปถูกกลุ่มลูกค้าที่มีความชัดเจนมากขึ้นดังนั้นในส่วนของลักษณะตรงนี้ที่อาจารย์ให้ไว้เก้าประเด็นนะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะพาให้เราเข้าไปสู่มิติของการที่จะวิเคราะห์ในเชิงธุรกิจในมิติต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ